สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะผ้าแดงที่ลงอักขระเลขยันต์นี้ไว้นะคะจะถูกนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างงานศิลปะนะคะโดยวิทยากรในวันนี้ก็คืออาจารย์กันคชาคงคามีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และจะใช้ยังไงคะสำหรับผ้าแดงที่เตรียมมานี้
จะใช้ผนึกลงไปบนแผ่นไม้นะครับ แล้วก็จะเขียนเสือเขี้ยวดาบในความหมายของเสือเขี้ยวดาบก็คือ
ค่ะ
ของคนโบราณก็คือจะช่วยเสริมอำนาจเสริมบารมีแก่ผู้ที่มีไว้ครอบครอง
อันนี้เป็นความเชื่อทางเรื่องรางของขลัง
ครับ
อาจารย์กันคชาเตรียมสีพื้นด้วยสีอะคริลิกสีแดงโดยใช้พู่กันระบายสีพื้นให้ทั่วแผ่นไม้ ก่อนทากาววางผ้ายันทีละแผ่นจนเต็มพื้นที่ซึ่งอาจารย์กันคชาบอกว่าการทำผ้ายันเลียนแบบของจริงจะช่วยทำให้ชิ้นงานดูขลังและดูมีพลังมากกว่าการเพ้นท์หรือการระบาย
เพิ่มความขลังความมีเสน่ห์ของงานเข้าไปคือถ้าเขียนถ้าเขียนมันก็ก็ได้นะครับแต่ถ้าใช้เป็นพยัญชนะแปะลงไปนี่มันจะดู ดูดูขลังมากกว่า
หลังกาวแห้งอาจารย์กันคชาใช้สีพาสเทลร่างกำหนดขอบเขตใบหน้าเสือโดยวางโครงหน้าให้อยู่ระดับกลางแผ่นไม้แล้วระบายสีอะคริลิกสีขาวทับเฉพาะบริเวณใบหน้า จากนั้นใช้ดินสอร่างส่วนต่างๆบนใบหน้าบนพื้นสีขาวตั้งแต่จมูกตาปากและกรงเล็บให้ได้สัดส่วนตามแบบ แล้วใช้สีพาสเทลไล่น้ำหนักจากดวงตาที่ดุดันไปพร้อมกับการสร้างลักษณะเส้นขนที่อ่อนนุ่มด้วยปลายนิ้วสัมผัส โดยจุดที่มีความสำคัญที่สุดก็คือเขี้ยวและกรงเล็บขนาดใหญ่ซึ่งอาศัยหลักการของแสงเงาเข้ามาช่วยแบ่งน้ำหนักแทนค่าแสงและเงาสร้างมิติให้อวัยวะบนใบหน้าชัดเจนขึ้น
เราจะลง น้ำหนักเข้ม แล้วเว้นแสงเอาไว้ครับ ก็คือ ไล่น้ำหนักที่เข้มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับก็คือส่วนที่เป็นแสงเราก็จะเว้นเอาไว้
เมื่อได้ใบหน้าเสือที่สมบูรณ์ อาจารย์กันคชาใช้สีพาสเทลสีเหลือง ระบายลงน้ำหนักโดยรอบใบหน้า ก่อนแทรกผสานสีเขียวลงบนพื้นผ้ายันที่แทนค่าด้วยผ้าสีแดง ซึ่งศิลปินจงใจสร้างเป็นลักษณะของผ้าสามสี ที่ช่วยสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและความศรัทธาในอักขระเลขยันต์
คือจะแทนค่าของผ้าสามสี เพราะว่าเครื่องรางของขลังกับผ้าสามสี ก็คือมันก็ผูกพันกันอยู่แล้วฮะก็คือถ้ามีเครื่องรางของขลังก็จะมีผ้าสามสีมาพันมามัดไว้แต่ที่เขียนเป็นสีเหลืองกับสีเขียวเพราะว่าพื้นเราเป็นสีแดงอยู่แล้วเราก็แทนค่าไปเลยตรงนั้นครับ
ท่านผู้ชมคะงานชิ้นนี้เกิดขึ้นจากการสร้างสรรค์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังนะคะ และถ้างานชิ้นนี้จะใช้เป็นเครื่องรางของขลังเลยได้ไหมคะ
อ๋อคงไม่ได้หรอกครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นงานศิลปะเป็นงานทัศนศิลป์ซะมากกว่าครับคือแต่ถ้าใครจะนำไปผ่านการปลุกเสก
อืม
ก็แล้วแต่ความเชื่อและความชอบของแต่ละคนครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะในการที่จะนำเอาความเชื่อมาพัฒนาเป็นงานศิลปะนะคะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์กันกชามากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ